สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็ก หนูชื่อฟอร์จูนนะคะ เป็น เป็นน้องของพี่โอกัสนะคะ พี่โอกัสไม่อยู่แล้วก็จะเลยมาไลฟ์สดแทนพี่โอกัสนะคะ อันนี้ก็จะมีสิบตัวนะคะ ขายกล่องละยี่สิบ ใครอยากได้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ นี่ นี่เป็นแบบนี้ ไม่ขายนะคะ แค่หยอกเล่นนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ มาดูกันจุ่มแรกว่าเราจะได้อะไร โอ๊ย อยาก จุ่มแรกนะคะทุกคน เฮ้ยเราได้ตัวที่เราอยากได้เลย อันนี้ก็จะเป็นใส่สลามใช่ไหมคะ แล้วเราก็บีบ แบบจุ๊บจุ๊บนะคะ ถ้าเพื่อน ผ่านมาเห็นก็ขอบคุณด้วยนะคะ ที่มาเห็นเรา